สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกัน 3 เล่มนะครับ ทั้ง 3 เล่มนี้เป็นขนาดควานช้างทั้งหมดเลยนะครับ ด้ามงาฝักไม้ แล้วก็ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ โดยเฉพาะที่สวยๆเลยคือเล่มนี้ เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับสามกษัตริย์ด้วย สวยมากเลยครับ เล่มนี้ความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วนะครับ เฉพาะใบมีดจะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง 9 นิ้วกับ 9 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นขนาดควานช้างที่กำลังดีเลยครับ งาเขาจะเป็นงา ช้างที่ฉ่ำนะครับ เป็นช้างพลายนะครับ ช้างที่อายุค่อนข้างเยอะ เป็นช้างที่ มีงาที่สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้งาเข้มๆเลย แล้วก็มีดสภาพงดงามมาก สามกษัตริย์ เงินทองนาคเรียงรายกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงแหวนนาคนะครับ แล้วก็มีแหมเงินมีทองนะครับ แทรกไว้ด้วย การเงินนะครับ แหมเงินนาคสลับกันไปนะครับ สวยงามมากเลยครับ เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ สมบูรณ์แบบมากๆเลย แล้วก็ลวดลายเขานะครับ จะเป็นลาย นาคเกี้ยวด้วย เป็นฝีมือช่างสอน เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับ สภาพสวยงามมากๆ แทบไม่ผ่านการใช้งานเลย เจ้าของเดิมเป็นเศรษฐีนะครับ เป็นคนมีเงินแถวนครสวรรค์ แล้วก็เล่มนี้มียันตรีนิสิงเหสลักอยู่ด้วยนะครับ หายากมากเลย มีดที่ เป็นลายนาคเกี้ยวแล้วก็มียันตรีอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ ข้างหลังเป็นยันพระปิดตานะครับ มียันโตอุ แล้วก็คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ สลักไว้ สวยงามมากเลยครับ เหล็กเกรดดีสุดๆเลยครับ เล่มนี้ เพราะว่าคนที่สั่งทำเป็นเศรษฐีนะครับ เป็นคนมีเงินมีกระตังเนาะ เขาก็จะเลือกวัสดุเลือกอุปกรณ์ในการ จะรังสรรค์มีดเล่มนี้ออกมาได้อย่างงดงามแล้วก็สมบูรณ์พรีเมียมนะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยวฝีมือช่างสอนนะครับ ขนาดควานช้างสวยงามมาก ใบมีดหนาเหล็กสวย เป็นใบเหล็กออกสีขาวๆนะครับทุกคน ขนาดควานช้างครับ งดงามมากสามกษัตริย์ด้วย มีเล่มเดียวนะครับที่เป็น ขนาดควานช้างแล้วก็สามกษัตริย์แบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีทองในฝักก็ตามนะครับ แต่ว่าก็เป็นเงินนะครับ แล้วก็เป็นฝักไม้ที่สวยเลยครับ มีดแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นเอาไว้โชว์กันนะครับ เพราะว่าขนาดเขาใหญ่การพกพาเนี่ยมัน ทำได้ไม่สะดวกอยู่แล้วเนาะ สวยมากเลย ร่องรอยลวดลายของเขานะครับ ต้องบอกว่า ทำออกมาได้เนียบไม่มีที่ติเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสำหรับมีดเล่มนี้ งดงามจริงๆครับ ยันใบพัดก็มีนะครับเล่มนี้ ราคาเขาก็ตามเกรดของมีดนะครับ งาฉ่ำสวยเหลือเกินครับเล่มนี้ สุดยอดของความสมบูรณ์แบบนะครับ ใครชื่นชอบสนใจทักมาได้เลยครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ สามกษัตริย์ผ่านไปต่อมาเราก็จะมาดูกันที่ด้ามไม้ฝักไม้บ้าง ด้ามไม้ฝักไม้นี่ราคาจะห่างกับเล่มเมื่อสักครู่นี่หลายเท่าตัวกันเลยนะครับ แต่ก็สวยเหมือนกัน เล่มนี้นะครับ ยาวเท่าไหร่ ยาว 16 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดจะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ก็งามมากเหมือนกันทุกคน ด้ามไม้ฝักไม้ ที่ปลายฝักเขาจะเหลาเป็นทรงแหลมๆนะครับ ก็แล้วแต่ฝีมือช่างเนาะ ไม้ก็เก่าๆนะครับ ไม้เก่าๆจะดูง่ายมากเลย เขาจะมีความแห้งตามกาลเวลา เนื้อไม้ออกสีแดงๆนะครับ ไม่แน่ใจเป็นไม้อะไร กันเป็น เหล็กดำนะครับ เหล็กดำผสมกับพวก ทองเหลือง เป็นการหล่อหลอม วัสดุนะครับ เข้าด้วยกัน แล้วก็ตีขึ้นมาเป็นกันของมีดนะครับ รัดหวายเก่าๆไว้ ด้ามไม้ฝักไม้สวยนะครับ เล่มนี้ เอาใจคนที่ชอบมีดขนาดควานช้างนะครับสำหรับ EP นี้ สันใบมีดก็หนาสวยมากเหมือนกันทุกคน ช่างเป็นคนเดียวกับเล่มเมื่อสักครู่เลยครับ ก็คือ ช่างสอน อันนี้คือฝีมือของช่างสอนนะครับ ทั้ง3เล่มนะครับ ฝีมือช่างสอนหมดเลย ลวดลายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เสมาใบโพช่างสอนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะดูง่ายมากครับ โพพุ่มใหญ่ๆ ปลายหัวแหลมๆนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโค้งๆ ลักษณะแบบนี้นะครับร่องเลือดชัดลายกระดูกงูลึกสวยงามมากเลยครับ เล่มนี้ ราคาพอจับต้องได้นะครับสำหรับด้ามไม้ฝักไม้ สันใบมีดหนาใหญ่ครับ สภาพก็ผ่านการใช้งานมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ช้ำอะไร สวยจริงๆครับ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยมีดแบบนี้นะครับ แน่นๆไม่มีโยกไม่มีสั่นเลยครับ ได้ไปนี่ยังไงก็สวยถูกใจแน่นอนนะครับ ช่างสอนก็เป็นช่างอีกคนหนึ่งที่มากฝีมือนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่ได้ รับการยอมรับนะครับจาก เหล่านักสะสมว่าเป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของการตีมีดนะครับ มีด ของช่างสอนนี่ก็ ไม่ได้ แตกต่างกับช่างฉิมเลยนะครับ เพราะว่า ตีออกมาได้ละเอียดแล้วก็เป็นที่นิยมเล่นนิยมเสาะหากันของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมรวมถึงนักสะสมมีดด้วยนะครับ อ่ะเล่มสุดท้ายเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่มีความยาวมากที่สุด เขายาวถึง 18 นิ้วเลยครับ 18 นิ้ว เฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งได้ เล่มนี้ก็งามนะครับ เก่าเหมือนกัน ด้ามไม้ฝักไม้กัน เป็นเหล็กดำนะครับ แหมก็เป็นทองเหลืองนะครับ แต่ว่าจะเก่ามากคือเป็นมีดชาวบ้านนะครับ เล่มนี้สภาพการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เราคือไม่สามารถที่จะ ระบุได้เลยว่า ได้มาจะเจอมีดสภาพแบบไหนนะครับ เพราะว่า ถ้าได้มาจากบ้านคนมีเงินหน่อยสภาพก็จะเหมือน เล่มที่เป็นสามกษัตริย์นะครับ อันนี้เหมือนเปื้อนสีอะไรหน่อยๆไม่แน่ใจนะครับ ได้มาก็เป็นแบบนี้แล้วคงจะเลอะสี อะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานหรือพุทธคุณนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ สวยมากเลยด้ามไม้ฝักไม้ใครชอบมีดที่เก่าๆอย่างนี้นะครับ ดูแบบข้างนอกรู้เลยว่าเก่าอายุเกือบ100 ปีอย่างเงี้ยนะครับเล่มนี้สวยมาก ลวดลายเขานะครับ เป็นลายที่ชื่อว่าน่องสิงหัวกลับ น่องสิงหัวกลับจะต่างจากน่องสิงธรรมดาก็คือ จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของมหาอำนาจเหมือนกับน่องสิง แบบเดิมทุกประการเลยนะครับ จะเป็นลวดลายที่หายากมากครับ นี่ก็เป็นฝีมือช่างสอนนะครับ ลวดลายก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีเล่มเดียวด้วย ใบมีดออกเป็นเหล็กสีดำๆนะครับ ใบมีดก็ใหญ่สวยมากเลยครับ เล่มนี้นี่ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ เพราะว่าเขาสวยนะครับ แล้วก็ลวดลายเขานี่หายากมากน่องสิงหัวกลับเล่มใหญ่ๆแบบนี้นี่ ข้างรัดแน่นๆเลยครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่นเลยนะครับ ผมอยู่ที่กำแพงเพชรนะ ใครที่ อยากเจอตัวจริงการอยากสัมผัสมีดอยากบูชานะครับ นัดดูนัดรับได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หรือไม่ก็จะส่งทางไปรษณีย์ไทยแบบ EMS นะครับ สามารถทำได้เหมือนกันก็จะมี 2 ช่องทางนี้นะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าวัตถุมงคลไม่มีปลายทางอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านัดเจอได้มาเลยครับ มีให้เลือกดูเลือกชมหลายเล่มนะครับ ก็ยังไงก็ต้องมีถูกใจกันบ้างแหละ ราคาก็สตาร์ทที่ 15,000 17,000นะครับ ไปจนถึงหลักแสนเนาะ ก็แจ้งกันไว้ ประมาณนี้นะครับ มีขนาดควานช้างนำมาให้ชมกัน 3 เล่มวันนี้สวยทุกเล่มเลย แล้วแต่ทุกท่านจะชอบเล่มไหนนะครับ ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะเจอกันตอนบ่ายๆ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็พรุ่งนี้นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ